ฝันเห็นถ้วยรางวัลหมายถึง คำทำนายโดยรวม การฝันเห็นถ้วยรางวัล ถือเป็นนิมิตมงคลที่สะท้อนถึงพลังแห่งความสำเร็จ และความมุ่งมั่นในจิตใจของคุณ ถ้วยรางวัลมักเป็นสัญลักษณ์แทนรางวัลแห่งความพยายาม และการได้รับการยอมรับจากผู้คนรอบข้าง ความฝันนี้บ่งบอกว่า สิ่งที่คุณได้ลงแรงทำไปอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเรียน หรือแม้แต่เรื่องส่วนตัว กำลังจะเริ่มเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ หากช่วงที่ผ่านมาคุณรู้สึกว่าตนเองต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมาย ความฝันนี้จึงเป็นสัญญาณเตือนว่า ความพยายามทั้งหมดจะไม่สูญเปล่า อีกนัยหนึ่ง ถ้วยรางวัลยังสะท้อนถึงความภูมิใจในคุณค่าและศักยภาพของตนเอง บอกให้รู้ว่า คุณมีความสามารถเพียงพอที่จะคว้าโอกาสดีๆ และก้าวข้ามความท้าทายต่างๆได้สำเร็จ เป็นช่วงเวลาที่ควรเปิดใจรับความเปลี่ยนแปลงเชิงบวก และไม่ลังเลที่จะก้าวไปสู่เป้าหมายที่ตั้งใจไว้ ทำนายด้านความรัก สำหรับเรื่องความรัก ความฝันนี้ถือเป็นสัญลักษณ์ที่ดีเช่นกัน หากคุณเป็นคนโสด มีโอกาสสูงที่จะได้พบคนที่มีคุณสมบัติโดดเด่น และเห็นคุณค่าของตัวตนคุณ ความสัมพันธ์ใหม่ๆจะพัฒนาจากความชื่นชม และความเคารพในกันและกัน จนกลายเป็นความรักที่มั่นคง ในกรณีของคนที่มีคู่รักแล้ว ฝันเห็นถ้วยรางวัลสื่อถึงการได้รับการยอมรับ และการยกย่องจากอีกฝ่าย คุณกับคนรักอาจมีโอกาสได้ร่วมกันเฉลิมฉลองความสำเร็จบางอย่าง หรืออาจเป็นช่วงเวลาที่ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นขึ้นกว่าเดิม เต็มไปด้วยความอบอุ่น และการสนับสนุนซึ่งกันและกัน หากที่ผ่านมาเกิดความขัดแย้งเล็กน้อย ความฝันนี้เตือนว่าทั้งสองฝ่ายจะเข้าใจกันมากขึ้น เรียนรู้ที่จะให้อภัยและมองเห็นคุณค่าในตัวกันและกัน ทำให้ความรักกลับมาสดใสได้อีกครั้ง ทำนายด้านการงาน ในเรื่องหน้าที่การงาน ฝันถึงถ้วยรางวัลเป็นสัญญาณมงคลที่ชัดเจน สะท้อนถึงการยอมรับในความสามารถของคุณจากหัวหน้า เพื่อนร่วมงาน หรือคู่ค้าธุรกิจ นี่อาจเป็นช่วงเวลาที่โครงการสำคัญจะสำเร็จตามเป้าหมาย คุณอาจได้รับคำชมการเลื่อนตำแหน่ง หรือผลตอบแทนที่คุ้มค่ากับความเหน็ดเหนื่อยที่ผ่านมา สำหรับคนที่กำลังหางานใหม่ ความฝันนี้หมายถึงโอกาสดีๆที่กำลังจะเข้ามา เป็นจังหวะที่เหมาะสมในการแสดงความสามารถ และพิสูจน์ตนเองให้คนอื่นประจักษ์ ถ้วยรางวัลยังสะท้อนถึงความมั่นใจ และแรงบันดาลใจที่จะพัฒนาตัวเองต่อไป ไม่ว่าคุณจะอยู่ในบทบาทใด ความฝันนี้บอกว่าการทำงานด้วยความทุ่มเท จะสร้างผลลัพธ์ที่น่าภูมิใจในระยะยาว ทำนายด้านการเงิน ในด้านการเงิน ฝันเห็นถ้วยรางวัลมีความหมายไปในทางดี คุณมีแนวโน้มจะได้รับเงินพิเศษ โบนัส หรือสิ่งของมีค่าบางอย่างที่เป็นเหมือนรางวัลตอบแทนความพยายาม หากช่วงที่ผ่านมาใช้เงินลงทุนลงแรงกับโปรเจกต์หรือกิจการส่วนตัว ก็มีโอกาสสูงที่กำไรจะเริ่มทยอยกลับคืนมา นอกจากนี้ ถ้วยรางวัลยังสื่อถึงสถานการณ์ที่คุณอาจได้ชำระหนี้สิน หรือจัดการเรื่องการเงินให้เป็นระบบระเบียบยิ่งขึ้น บางคนอาจพบโชคลาภเล็กๆน้อยๆ เช่นได้ของขวัญได้เงินคืน หรือได้รับความช่วยเหลือทางการเงินจากคนใกล้ตัว อย่างไรก็ตาม ความฝันนี้ก็เตือนให้รู้จักใช้จ่ายอย่างรอบคอบ เมื่อได้รับเงินหรือของมีค่า ควรแบ่งเก็บออมไว้ส่วนหนึ่งเพื่อความมั่นคงในอนาคต เพราะแม้โชคลาภจะเข้ามา แต่การจัดการที่ดีจะทำให้คุณมั่งคั่งได้ยั่งยืนกว่า เลขนำโชค เลข2ตัว 152550 เลข3ตัว 150 251 750